โอเค ก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MiesniperTV เช่นเคย เป็นการอัปเดตกิจกรรมนะครับ ประจำวันอังคารที่ 28 มีนาคม มาดูว่ากิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นอีเวนต์จี้เนาะโอเค เป็นร้านค้าลึกลับนะครับ69 บาทนะครับ เพื่อลดเพื่อซื้อA บวกนะครับนะลุ้น A บวกผมมันก็ออก 1 ชิ้นเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> แล้วก็นะครับจะมีกล่องนี่นะครับรางวัลอีเวนต์ login พิเศษนะครับนะ กดเข้าไปดูครับจะมีอะไรให้เรานะครับนะ ปึ๊บ เป็นการ์ดแซนด์วิช A นะครับไม่รู้จะแลกตรงไหนน่าจะอยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับโอเคเราไปดูส่วนของกิจกรรมครับประกาศนะครับนะ Happy Summer Event Login พิเศษนะครับ login ทุกวันรับ แล้วไปรับนะครับของขวัญในกล่องจดหมายนะครับนะแล้วก็อย่าพลาดอีเวนต์โกยทองนะครับพิเศษนะ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับเวลา 13 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปเนาะโอเคแล้วก็ส่วนของกิจกรรมประจำอีเวนต์นะครับเป็น Money Gun นะครับของ โดนก๊อปปี้นะครับนะสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางและเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 ด้วยนะครับนะแล้วก็แทมโบลีนของโดนก๊อปปี้นะครับก็ความสามารถคล้ายๆกันเลยนะครับแต่จะ ของแทมโบลีนนะครับจะเลือกย้ายไปในพื้นที่ที่ต้องการได้นะครับนะก็คือสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแล้วก็ เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 นะครับแล้วก็เลือกย้ายไปในพื้นที่ต้องการนะครับนะสำหรับแทมโบลีนเนาะ ใช้ S จำนวน 4 ชิ้นนะครับนะ super Money Gun นะครับ S เนาะ4ชิ้นนะครับนะเพื่อแลกรับ อะไรวะเนี่ย Money Gun ของโดนก๊อปปี้นะครับก็เป็นจี้ชิ้นใหม่นะครับนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น ใช้ 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับ super Money Gun นะครับใช้ 4 ชิ้นนะครับหรือ S สีทองนะครับแล้ว แลกแทมโพลีน แทมโพลีนแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เหมือนกันแหละความสามารถคล้ายๆกันนะครับแล้วก็โดนก๊อปปี้การ์เดียนนะครับนะ ก็ ใช้ 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับนะ อีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย อีกชิ้นหนึ่งเป็นโดรนก๊อปปี้ระเบิดนะครับนะก็ ส่วนมากเป็นก๊อปปี้เมืองนะครับนะเป็นอีเวนต์ก๊อปปี้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่รู้จะตัวอะไรจะเข้ามาในอีเวนต์นะครับแล้วก็ปืนหมัดนะครับแมวเหมียวนะ แล้วเมื่อรับ S นะครับเราจะสามารถแลกกล่องนี้ได้นะครับไอเทมจะไม่หายไปนะครับหรือเปล่าน่าจะไม่หายไปแล้วเนาะ ก็สุ่มนะครับนะสุ่มรับนะครับไม่ใช่ว่าแบบ จะการันตีเนาะส่วนมากจะได้ของเกลือๆเอาง่ายๆแล้วครับ แล้วก็ใช้นะครับใช้ A บวกจำนวน2ชิ้นนะครับใช้ A ธรรมดาจำนวน3ชิ้นไปด้วยกันนะครับนะโอเคก็ น่าจะล็อก A บวกนะ แบบ ก็ปกตินะครับคือล็อก A บวกอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับคือ เงานะครับสามารถเอามาแลกแสงได้นะครับถ้าได้ใครได้เกินเนาะเอามาแลกแสงนะครับแห่งเกียรติยศนะครับเพื่อไปรีออฟนะแล้วก็ใครจะอยากได้เป็นระดับ skin ระดับ Limited Edition นะครับก็เติมนะครับ35 บาทนะครับ จะมีแค่สีนะครับเปลี่ยนแค่สีนะครับจะไม่เพิ่ม status ต่างๆนะครับนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ใครได้จี้ใหม่นะครับเขาจะแถมลูกบาศก์มาให้นะครับลูกบาศก์เพนกวินนะครับ ก็คือลูกบาศก์เพชรนะครับ300เพชรนะครับ นี่ครับที่เราแลกเมื่อกี้นะครับเป็น แซนด์วิช A นะครับเราก็มาแลกตรงหน้ากิจกรรมตรงนี้เนาะ ไปครับ300ลูกอมดาวครับนะ ก็เอาเป็นไรวะเนี่ยเซิร์ฟเน่าแล้วเซิร์ฟเน่าแล้ว <laughs> โอเคก็แลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะโอเค เดี๋ยวน่าจะต้องเป็นกิจกรรมการเล่นนะครับกิจกรรมนี้หรือไม่ก็เป็นกิจกรรมการ login นะครับส่วนมากก็ ไม่เหนื่อยไม่หนีจากนี้ครับส่วนมากจะเป็น login นะครับนะ ก็ลุ้นเอาว่าจะได้อะไรเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร้านค้าของกิจกรรมกันบ้างนะครับนะ ร้านค้าของกิจกรรมนะครับก็เป็นลัคกี้ร้านค้าลึกลับนะครับ69 บาทนะครับก็ สุ่มลุ้น A บวกนะครับว่าเราจะได้กี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ร้านค้า flash sale นะครับก็มาขายเป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับ35 บาทนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเติมแพ็คนี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าแพ็คนี้มันจะได้อะไรนะจัดไปครับ35 บาทคลิปนี้35 บาทนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับโฆษณาเด้งขึ้นก็อย่ากดข้ามให้ผมนะครับขอให้ดูโฆษณาสักนิดนึงให้กันแล้วกันนะครับนะโอเค เรียบร้อยนะครับ35 บาทนะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องจดหมายของเราเลยดีกว่านะครับ35 บาทนี้จะได้อะไรนะครับจี้2อันนะครับไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ของดีหรือไม่นะครับนะ ไปครับ อันแรกครับเป็นจี้วิกตอรี่นะครับนะ ไปครับ ได้อะไรโอ้โหตราไม่เคลื่อนย้ายนะครับ <laughs> มาดูอีกครับ ชิ้นหนึ่ง โอ้โหได้ปืนฟองสบู่นะครับโอ้โหปืนหมีฟองสบู่นะครับไม่ได้เรื่องเลยครับอันนี้นะ ก็สำหรับแพ็กเกจต่างๆนะครับใครที่ทำอีเวนต์นี้ก็ เนี่ยครับตามนี้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับสุ่มอะไรอย่าลืมไปอ่านตรงอัตราการสุ่มนะครับเห็นไหมที่อยู่ข้างบนนะครับเป็นอัตราการสุ่มเนาะแล้วก็แพ็กเกจพิเศษนะครับเป็นขายแสงนะครับก็คือแสงรีออฟนะครับว่า เราจะได้อะไรนะครับความสามารถพิเศษนะก็จะมี99แล้วก็99นะครับส่วนมาก99หมดเลยนะแล้วก็มีอัตราการสุ่มแบบ แพลทินัมนะครับก็เป็นแพ็คล่อนะครับนะ <laughs> อ่ะแต่เรามาดูในส่วนของอัตราการสุ่มไอเทมดูนะครับว่า แต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะครับมันจะออกยากหรือว่าออกง่ายนะครับนะอ่ะดูในส่วนของ A บวกนะครับ 1.1% นะครับแล้วก็ A ธรรมดา 2.9% นะก็ถือว่าออกยากนะครับนะ1กับ2นะครับมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ <laughs> โอเค สำหรับตั๋วสุ่มนะครับSuper Money Gun นะครับ S นะก็น่าจะเป็นแพ็กสุดท้ายนะครับที่มันแพงๆสุดนะที่สุ่ม S นะครับนะ ก็ 1-5 ก็จริงแต่มันก็ให้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแหละนะคือมันตั้ง99ไง มาดูแพ็กพิเศษนะครับก็ ที่เราสุ่มเมื่อกี้นะน่าจะนะสุ่มเมื่อกี้ก็คือสเก็ตจรวดนะครับ 35% นะครับรองเท้ากระโดดสีทอง 37 นะครับราชาดับเบิลวิง 25% นะครับอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า 0.3% นะครับบอดจับกับขังนะครับ 1.0 นะครับไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับ 0.1 นะครับแกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับ 0.8 นะครับปืนกระขัง หลุมดำนะครับ 0.050% เลยนะครับนะโอ้โห สุดติ่งนะครับอ่ะ สำหรับจี้วิกตอรี่ที่เราสุ่มเมื่อกี้นะครับเป็นอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิชิตนะครับ35นะครับอุปกรณ์เขียนแบบไม่ใช่ เรือผีนะครับ 1.0 โอ้โหเรือผีนะ 1.0 ตาไม่เคลื่อนย้ายนะครับ 30% นะครับก็ได้มาแล้วเนาะ ตำราจอมเวทนะครับ 25% นะครับแกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับ 0.01 นะครับ หมวกโจมตีไทเทเนียมนะครับ หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ 0.5 นะครับแล้วก็เจ็ตแพ็กทาสีนะครับ 0.8% นะครับนะโอ้โหก็ไม่แปลกใจทำไมถึงเราได้ตามไม่เคลื่อนย้ายครับก็มันคือ 37% เนาะโอเค สำหรับส่วนของจี้ล้มละลายนะครับที่เราสุ่มไปเมื่อกี้เนาะก็คือแกนแม่เหล็กโลหะนะครับแล้วก็ปืนฟองสบู่หมีก็คือ 35% นะครับแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเนาะ ก็ได้ตามนี้ครับก็คือ 35% มันก็ต้องออกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เปอร์เซ็นต์น้อยๆก็คือมันออกยากนะครับแล้วก็แพลตินัมนะครับ ตั๋วสุ่มแบบแพลตินัมนะครับก็ที่มันแพ็กล่อเราเมื่อกี้นะครับก็คือมีรองเท้ากระโดดสีทองครับ 37% นวมชกแม่นยำนะครับ 31% นะครับที่จะออกนะเครื่องขยาย กราวินะครับ 28% นะครับแล้วก็มีด ปลาเรียกดาวกระจายนะครับ 2% นะครับแล้วก็หลุมดำย้ายได้เป็นสันนะครับ 0.1% นะครับ โดนบริการ หุ่นไล่กานะครับ 0.3% เนาะแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ Double Wing นะครับ 1.0% นะครับแล้วก็ป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะครับ 0.5 นะครับนะ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ จี้ที่ต้อง ในการสุ่มนะครับแล้วก็อัตราการสุ่มต่างๆนะอย่าลืมมา เลือกดวนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มไอเทมอะไรต่างๆนะครับนะหรือจะเสียตังค์ครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านก่อนนะครับหน้าตาการสุ่มเนาะที่ผมสุ่มให้ทุกคนดูก็คือมันเป็นตัวอย่างนะครับให้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าคุณอยากจะสุ่มหรือไม่อยากสุ่มนะครับ ก็คือแพ็คอันนี้ก็มันก็พอใช้ได้นะครับก็มี นวมชกแม่นยำนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เนาะ ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะของก็ไม่มีอะไรเลยคือผมอยากได้เพชรนะถ้ามีแพ็คเพชรมาขายผมเติมแพ็คเพชรแน่ อันนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะครับคืออีเวนต์นี้ครับผมไม่ค่อยน่าจะได้ทำนะเพราะว่าผมมี ไม่ทาง ก๊อปปี้นะครับเยอะนะครับ จีบก๊อปปี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับน้องตำนานเอวานะครับอันนี้คือเช่า3วันนะครับมาดูว่าน้องจะโหดไหมคือเป็น skin มีตำนานมาให้ด้วยนะคือไม่รู้จะโหดหรือไม่โหดแต่ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยไง <laughs> ไม่รู้ save item เอาอะไรดี ก็ เป็นหมวกอาร์คชิลนะครับชิ้นแรกนะคือขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คือต้องเอาโล่มาช่วยเนาะ ชิ้นต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวขอคิดนิดนึงกันแล้วกันนะครับอ่ะขอเป็นหมัดเพชรกันแล้วกันนะครับเพราะว่าหมัดเพชรเนี่ยมันกันได้สถานะได้หลายตัวเหมือนกันนะครับนะอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นต่อไปเราจะใช้เป็น เอาเนี่ยครับเอา ค้อนราชาที่ถูกเนรเทศนะครับก็เป็นสร้างเมืองแล้วก็มันจะกระโดด ไปสร้างสุ่มนะครับสุ่มสร้างนะครับนะแล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเคลื่อนย้าย2ครั้งมันจะส่งไปเกาะล้างเนาะเอาง่ายๆเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโดนินจาก็ เอาไป เล่นผมว่าโดนินจาเล่นไม่ได้ครับมันต้องเอาเป็นสร้างนะตัวนี้เพราะมันไม่มีสร้างในตัวเนาะโอเคครับก็เอาเป็น เขียนแบบเรือวาร์ปไปกันแล้วกันนะครับเพื่อจะสร้างเมืองนะครับเอาไปแทนโดรนินจาน่าจะดีกว่านะครับนะ อ่ะโอเคครับก็เลือกเป็น อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะครับนะแทนไปดีกว่า รู้สึกว่าความสามารถของเอวาจะ ดูดิครับ คือเมื่อตกพื้นที่พิเศษนะครับ 80% นะครับจะ มีเอฟเฟกต์ป้องกันนะครับหรือว่าเอฟเฟกต์แบบ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์อะไรอะพื้นที่ปลอดภัยอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือตัวนี้ผมก็ไม่ได้มีด้วยไงก็คือมาเล่นแบบ รีวิวตามที่แบบตามมีตามเกิดกันแล้วกันนะครับนะ <laughs> ก็คือมาลองมาเล่นดูนะครับของฟรีนะครับใครที่เล่นแล้วเป็นยังไงก็รู้ skill ลึกก็แนะนำมาได้นะครับนะโอเคครับก็ สำหรับโดนินจาไม่น่าจะเอาไปครับเอาเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปดีกว่านะครับเราเป็นระบบซูเปอร์เลยนะครับนะอ่ะ มา เล่นใน โหมด arena นะครับเป็นโหมด เป็นแผนที่ arena นะครับเป็นโหมด first นะครับ โอเค มาเจอกับตัวอะไรครับตัวแรกแต่มาลุ้นกันครับ เจอตัวล้มละลายเหมือนกันนะครับนะอ่ะโอเคครับ ก็ ได้เลือกก่อนเลือกหลัง อ่ะเราได้เล่นก่อนนะครับ เป็น Moonlight Genie นะครับนะ Moonlight Genie ก็ไม่รู้จะโหดหรือไม่โหดก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวปกติเราต้องได้เคลื่อนย้ายทันทีนะครับแต่อันนี้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ก็นี่ครับก็คือติดตั้งพื้นที่ รักษาความปลอดภัยนะครับผมไม่รู้ว่ามันรักษาอะไรบ้างนะอ่ะเราเลือกไปก่อนแล้วกันเนี่ยตรงนี้ปลอดภัยไปก่อน โอเคครับสร้างเมือง ปึ๊บ นี่ครับมันเป็นค้อนราชาที่ถูกในประเทศนะมันจะสร้างแล้วมันกระโดดไปนะ โอเคครับได้ double 12ก็ฉกไปทีหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราที่3ไปครับ อ้าวทอย3ได้5เฉยเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลงเมือง10กันแล้วกันครับได้ไหม โอเค เราจะวิกละเกือบวิกละวิกละ แหมเกือบแล้วครับนะอีกนิดเดียวเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเขาว่าเขาจะยังไงครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเราทำไมถอยอย่างเงี้ย ก็เสียตังค์มาสิน้องหนู เออ ไปครับ12 เออ12ได้10แจ๋ว <laughs> แจ๋ว อ่ะลงไหนดีเพื่อนคูณ4ไป โอ้โหคูณ4จริงๆด้วยครับโอ้โหเรียบร้อยเลยตายเลย เขาคงต้องล้มละลายแล้วครับเนี่ยขายเมืองหนีแน่เลย โอ้โห ท้อเลยท้อเลยถอยไม่เข้าครับถอยไม่ได้นะอ่ะ ก็ได้วินไหมครับนะวินแบบงงๆเหมือนกันผมไม่รู้ว่าความสามารถน้องอะไรขนาดไหนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นสักเกมกันแล้วกันนะครับนะคือเมื่อกี้ไวเกินนะเดี๋ยวเล่นเกมหนึ่งครับอ่ะเป็นเจอสวิตมิเมียนนะครับนะ ก็เป็นตัวที่แบบถือว่าเก่งพอใช้ได้นะครับอ่ะเราเล่นเป็น คนที่2นะครับ เขาก็มี เป็นทาสีมานะครับแล้วก็มีหมูอักชิลมานะครับแล้วก็มีหลุมดำมาเนาะ เขาจะทอยเท่าไหร่อ่ะ ได้10ครับ คือของเราอะครับมันเป็นตัวแบบประมาณเหมือนไฮบริดนะครับเหมือนวิกได้ แล้วก็ ล้มละลายได้นะครับก็ เป็นตัวที่แบบพอใช้ได้อยู่นะผมว่าถือว่าเก่งนะครับนะมีแบบ ก๊อปปี้ในตัวนะครับก๊อปปี้เมืองในตัวแล้วก็มี ติดตั้งพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ โอเคครับเห็นไหมปกติเราต้องได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือ ตอนแรกมันไม่ออกไง <laughs> นี่ครับมีสร้างในตัวด้วยครับไปครับ เบิร์น2ครับเดี๋ยวเราตัดเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะ โอเคเป็นทำงานครับ เฮ้ยถือว่าเกมนี้ถือว่าใช้ได้ได้เคลื่อนย้ายด้วย ไม่เอาครับ โอเคครับไปเบิ้ลอีก12นะครับเพราะว่าเราเคลื่อนย้ายตอนแรกเนาะ ยังมีสิทธิ์จะเบิ้ลได้อีกนะครับปึ๊บ12โอเคครับได้12จริงๆด้วยนะครับนะไปครับ เดี๋ยวเราทอยขี้ครับ โอเคได้7ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราไปลงเมือง9ติดตั้งพื้นที่ปลอดภัยก่อนเนาะเอาตรงนู้นนะครับ โอเคครับไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
นี่ครับลงตรงนี้คือเราไม่ได้แบบมีดูดมีอะไรมาเลยอะ <laughs> กะมาชิงวิกเลยอะ ไปไหนเพื่อนระวังนะเคลื่อนกระโดดระวังนะ ไม่ทำงานวะของเราต้องเคลื่อนที่2ครั้งเนาะ
12 เสี่ยงดวง
เขาจะไปไหนครับ เขาจะไปพื้นที่ปลอดภัยไหม เขาลงนั่นนะ การ์ดแตกไหมโอ้โหการ์ดไม่แตกนะครับเมืองแพงมากนะของเรานะดูดิ 5M อ่ะโอ้โหเขาสร้างเมืองไม่ได้เลย เอาไงเพื่อน5ครับ เรามีหมัดเพชรนะครับเห็นไหมครับมันป้องกันได้นะครับไม่สามารถขังคุกเราได้นะครับเป็นอะไรที่แบบเป็นจี้ที่แบบจี้พระเจ้านะครับจี้เนี้ย <laughs> เป็นจี้ที่แบบสุดยอดอ่ะ จะยึดเมืองเราเหรอฝันเถอะหนูฝันเถอะฝันเถอะจ้ะ นี่ลงนี่เลยชิงวิกก่อนครับเดี๋ยวจะแพ้ นี่ครับ นี่ไงเรา10ได้ไหม เอา10ดีกว่าเนาะ โอเคครับผมว่าน่าจะทอย10น่าจะดีกว่าไปครับเบิ้ลไหม ได้เบิ้ลด้วยครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับนะ เดี๋ยวเราไปลงเมืองนู่นนะครับชิงวิกไปเลยดีกว่าเราจะแพ้นะครับนะ ทอย9นะครับนะไปกดขี้ไปครับ ปึ๊บ ทอยแม่นมากครับ ก็ นี่ครับคูณ4ก็เราก็มียกเว้นค่าผ่านทางนะครับแล้วก็ ชนะ victory ไปนะครับสำหรับน้องเอวาระดับตำนานเนาะคือน้องจะเป็นแบบกึ่งๆนะครับผมว่ามันเป็นสายไฮบริดนะครับแล้วก็ แต่เขาเขียนเป็นสายล้มลายไง เดี๋ยวมารอบหน้าผมอาจจะทำก็ได้ตัวนี้ครับมันเล่นสนุกอยู่นะเล่นพอใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับสำหรับน้องเอวานะครับนะตำนานเอวาเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็อย่าลืมไปกดเล่นกันด้วยนะครับนะให้เช่าจำนวน3วันนะสำหรับจี้ในอีเวนต์นี้ครับผมไม่น่าจะได้ทำนะครับสำหรับจี้ในอีเวนต์ก็คือ ตัวก๊อปปี้นะผมมีเยอะแล้วนะครับนะก็คือน่าจะไม่ได้ทำเนาะ ใครที่ทำก็ขอให้ปิดน้อยๆก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ see you สวัสดีครับแล้วเจอกัน